สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเสียงพิณเสียงแคนเจ้าเป็นสัญญาณบ่งบอก ได้เวลามาพบพี่พ่อน้องคือเก่า กับเรื่องเล่าประวัติตำนานต่างๆ ที่ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นในแถบถิ่นสองฝั่งโขง หยิบมาเล่าเอามาฝากคลิปนี้เป็นเรื่องเล่าของมักกะลีผล หรือนารีผล ซึ่งเป็นพันธุ์ไม้ชนิดหนึ่ง ตามความเชื่อในตำนานป่าหิมพานต์ เป็นต้นไม้ที่ออกหน่วยออกผลมาเป็นหญิงสาว รูปร่างสวยสดงดงาม เมื่อย่ำผลสุกหน่วยสุกแล้วบรรดาฤาษีกินนอนวิทยาธรคนท่าน กะสินำไปเสพสังวาสวสัน ห่วยมาสร้างว่าแต่ละพี่น้อง เป็นฤาษีชีไพ่เป็นเทพาอาลักษ์จังไหนจังบ่ตัดขาดจากเรื่องของโลกิยะ มาครับพี่น้องมาไปนำห้อยความเป็นมาของตำนานเรื่องนี้นำกัน ว่ามีความเป็นมาจังใดกันแท้ สำหรับตำนานการกำเนิดเกิดก่อต้นนารีผลนั้น ก็มีตำนานเว้าไว้ว่า เมื่อครั้งที่พระเวสสันดรกับนางมัทรี พร้อมกับกันหาชาลี ถูกเนรเทศออกจากบ้านจากเมือง เพิ่นก็ได้พากันเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าหิมพานต์ และก็ได้บำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรมอยู่หม่องนั้น ที่ป่าหิมพานต์หม่องนี้ก็มีสัตว์ป่ามากมายหลายชนิด และก็เป็นอันตรายรอบด้าน แต่ว่าสัตว์เหล่านี้ เมื่อได้รับเมตตาจิตจากพระเวสสันดร ก็คลายความดุร้ายลงกลายมาเป็นมิตร นอกจากสัตว์ป่าทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็ยังมีดาบสฤาษีนักศิษย์วิทยาธรคนท่านอยู่อาศัย และก็มีการไปมาหาสู่อยู่เรื่อยๆ พระนางมัทรีผู้มีรูปร่างหน้าตาสดสวยโสภาบางที่บางครั้งก็ออกหาอาหารหาผลไม้หลากไม้ตามลำพังแต่เพียงคนเดียว หากว่านักศิษย์วิทยาธรตลอดถึงฤาษีมาพบมาพ้อเข้าตบะอาจสิแตกลงได้แล้วก็เกิดล่วงศีลของตนเอง ท้าวสักกะเทวราชได้เล็งเห็นเหตุร้ายนี้ พระองค์ก็จังได้เนรมิตต้นไม้วิเศษชนิดหนึ่งขึ้นไว้รอบทิศทางที่ห่างไกลออกไปก่อนที่สิเข้ามาถึงดินแดนอันเป็นที่พำนักพักพิงของพระเวสสันดรและก็นางมัทรี ร่วม16ต้นต้นไม้วิเศษนี่ออกผล ซึ่งมีรูปร่างคือกันกับผู้หญิงเมื่อผลโตเต็มที่ก็สิมีสวดทรงองค์เอวปานผู้สาวแรกรุ่นพุละ ผิวพรรณผุดพองสวดทรงองค์เอวรูปร่างหน้าตา งดงามปานนางฟ้านางสวรรค์ เมื่อเราบรรดาดาบสฤาษีนักศิษย์วิทยาธรคนธรรพ์ทั้งหลาย ได้เดินทางมาพบมาพ้อเข้าก็สิพากันเด็ด ไปเพื่อเสพสังวาส เหตุให้เราบรรดา ดาบสฤาษีนักศิษย์วิทยาธรคนธรรพ์หมดอิทธิฤทธิ์ลง เนื่องว่าเสพสังวาสกับมักขลีผล จังบ่สามารถเหาะเหินเดินอากาศต่อไปได้อีกและก็บ่สามารถออกจากพื้นที่บริเวณหม่องนั้นได้ มีวิธีเดียวที่สิออกมา ได้ก็คือต้องบำเพ็ญเพียรใหม่จนแก่กล้าและจังสิสามารถเหาะเหินเดินอากาศออกมาจากหม่องนั้นได้ การที่ท้าวสักกะเทวราชเนรมิตต้นไม้วิเศษทั้ง16ต้น ก็เพื่อเป็นด่านป้องกันบ่ให้เกิดเหตุเพศภัยแก่นางมัทรี ป้องกันบ่ให้เสื่อมเสียพระเกียรติของนาง ทั้งนี้แม้ว่าพระเวสสันดรและนางมัทรี สิได้เสด็จกลับบ้านกลับเมืองหนีออกจากป่ามาแล้ว แต่ต้นนารีผลก็ยังคงมีอยู่ในป่าหิมพานต์ ตราบเท่าซุมื้อนี้ว่าซั่น ส่วนในวรรณคดีได้ระบุว่ามักกะลีผลเมื่อสุกแล้วสิกลายเป็นหญิงสาวอายุราว16ปีแต่ว่าที่บริเวณศีรษะสิมีข่วนติดอยู่ นิ้วมือทั้งห้าก็สิยาวเท่ากันมีผมยาวสีทองตากลมข้อลั่นเป็นป่อง บ่มีกระดูก แต่สิส่งเสียงได้คือกันกับมนุษย์อีหลี มักกะลีผลที่ยังอ่อนก็มีลักษณะคือคนกำลังนั่งคู่เข่าอยู่ แต่เมื่อโตขึ้นขาก็สิเหยียดออก เมื่อโตเต็มที่ ก็สิเหยียดตรงคือกันกับเฮายืน บรรดาฤาษีกินนอนวิทยาธรคนท่าน ที่ยังมีกิเลสตัณหาอยู่ ก็สิพากันมารออยู่ที่โค่นของต้นนารีผล เพื่อล่อหน่วยผลที่สุกสิได้หยาดแย่งชิงเอาเพื่อไปเป็นนั่งลูกนั่งเมีย เกิดการยื้อแย่งกัน ถึงขั้นทำลายกันถึงตาย ผู้ที่เหาะได้ก็เหาะขึ้นไปเก็บผู้ที่เหาะบ่ได้ก็สิใส่ไม้สอยหรือว่าปีนขึ้นไปเก็บเอา เมื่อได้มาแล้วก็สินำกลับไปยังที่อยู่ที่นอนของตน แล้วก็เฝ้าทนุถนอมระแวดระวังอย่างดีบ่ให้ไผมายื้อยุดฉุดเอาไปได้ แต่มักกะลีผลกะมีชีวิตอยู่ได้เพียง7 มื้อเท่านั้นจากนั้นก็สิค่อยๆเน่าเปื่อยไป ซึ่งในวรรณคดีไทยที่มีการกล่าวถึงมักกะลีผลหรือว่านารีผลนี่ก็มีในเรื่องพระเวสสันดร มหาชาติคำหลวงและกะไตรภูมิพระร่วง ทั้งนี้ก็ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับมักกะลีผลที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน คือในช่วงกลางปีพ.ศ. 2539 เรื่องเล่าของมักกะลีผลได้ตกเป็นข่าวคึกโครมตามหน้าหนังสือพิมพ์ในประเทศไทยเฮา ก่อนหน้าเรื่องสร้างน้ำจักหน่อย เมื่อมีการเปิดเผยว่ามีซากคล้ายกับซากสัตว์แห้งๆคู่หนึ่งที่มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ซ้ำยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆคือกันกับไม้หอมซึ่งผู้ครอบครองอ้างว่าเป็นมักกะลีผลได้มาจากวัดแห่งหนึ่งในเขตจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งเมื่อนำไปเอ็กซเรย์ก็พบพ้อว่าบ่มีกระดูกคือมนุษย์ สำหรับผู้ที่บ่เชื่อกะสันนิษฐานกันไปต่างๆนานา บางก็ว่าเป็นทารกน้อยที่เกิดมาผิดปกติ ที่เฮาฮู้จักกันในนามของลูกกอกนั่นแหละครับ บางก็ว่าเป็นมนุษย์ต่างดาว นอกจากนี้แล้วที่ทางจังหวัดกาญจนบุรีที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ก็ได้มีคนในหมู่บ้านเชื่อกันว่าในป่าใกล้หมู่บ้าน ของพวกตนมีมักกะลีผลอยู่และก็ได้มีผู้เข้าไปค้นหาแต่ว่ามักกะลีผลได้หายโตไปแล้ว เชื่อว่ามักกะลีผลมีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ว่าน้อยกว่าเคลื่อนไหวได้เร็วมีเสียงร้องแหลมสูงและก็มักกินมักเขียบเป็นพิเศษ มีผู้หญิงผู้หนึ่งอ้างว่าขณะที่ตนเข้าไปในป่าได้ไปเห็นอีหยังบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใต้กิ่งไม้เทิงต้นไม้สูงซึ่งมีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์แต่เมื่อเบิ่งคักๆแล้วก็บ่แม่นเทิงมนุษย์และก็สัตว์ อันนี้คือเรื่องราวที่มีข่าวปรากฏเกี่ยวกับมักกะลีผลหรือว่านารีผลในบ้านในเมืองเฮา จริงๆแล้วสำหรับเรื่องมักกะลีผลหรือนารีผลนี่สิมีจริงหรือบ่พี่น้องฟังแล้วกะพินิจพิจารณาทุกมื้อนี้ปัจจุบันนี่กะสิมีปรากฏให้เฮาเห็นอยู่เรื่อยๆล่ะครับบางที่เฮาไปตลาดนัดหรือว่าไป หม่องที่มีร้านขายสมุนไพรหรือว่าของโบราณก็สิปรากฏว่าพ่อค้าแม่ขายนำเอามักกะลีผลนี่มาขายครับ แต่สำหรับใบบุญได้เห็นและก็ได้พิจารณาก็คือสิแม่นเกิดจากการเฮ็ดแบบทำแบบแม่พิมพ์แล้วก็ไปขอบกับผลไม้ชนิดหนึ่งจนมีลักษณะคล้ายคลึงกับมนุษย์ แล้วก็พากันนำมาหลอกลวงว่าเป็นมักกะลีผลหรือนารีผลแล้วก็มาจำหน่ายจ่ายแจกหรือว่ามาขายตลอดจนกระทั่งให้บูชาพุ่นล่ะครับพี่น้อง อันนี้คือเรื่องเล่าตำนานความเป็นมาของนารีผลหรือว่ามักกะลีผลซึ่งเป็นไม้ป่าในป่าหิมพานต์ใบบุญได้หยิบยกตำนานมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟัง พี่น้องกะพินิจพิจารณาเอาครับว่ามีจริงหรือบ่มีจริง ได้หยิบยกมาบอกมาเล่าแล้วกะสิลาพี่ลาน้องฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พ้อๆกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ